ใครที่อยากซื้อเลยดูง่ายๆค่ะพี่ๆได้สูตรเต็มไปพี่ๆดูอย่างนี้ค่ะ ดูเลขเด่น อันไหนมี7สมมุติอย่างงวดนี้มี7กับ8เป็นเลขเดินเร็วหรือเลขเด่นก็ให้เราเลือกว่ามี7กับ8เป็นเลขไหนบ้างสามารถซื้อคัดได้ก่อนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครรอหนู5หางหนูจะตัดให้ในไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเพื่อลดทอนโอกาสความน่าจะเป็นที่ให้มันมีโอกาส ลดจำนวนตัวเลขให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะพี่จ๋านะคะแต่จะไม่ฟันเลขใดเลขหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ใช่การคำนวณโอกาสความน่าจะเป็นไงจ๊ะพี่จ๋านะถ้าให้เลขเดียวเนี่ยมันมีแค่ถูกกับผิดเท่านั้นพี่ๆจะไม่ได้เฉลี่ยค่าความเสี่ยงเลยนะคะ บินเดียวได้ของแจก2รายการเลยไหม พี่ปีใหม่คะหนูอ่านถูกไหมอ่ะ
ได้ครับได้
พี่ปีอะไร พี่จ๋า ถ้าวันนี้แจกหลวงพ่อรวยเนี่ยรหัสรอเรือเลข8พี่พิมพ์ได้เลยแจกละธูป5แท่งพี่พิมพ์รหัสทอทงเลข5นะพิมพ์ติดทั้ง2อย่างแจกหมดทั้ง2อย่างใครที่พิมพ์ไม่ติดให้ไปบอกน้องแอดมินว่าอยากได้รหัสรอเรือเลข8และทอทงเลข5ค่ะนะคะ นะ ได้ทั้งสองแบบค่ะได้ทั้งสองอย่างค่ะ นะคะได้ทั้งสองอย่างนะ ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะถ้าพิมพ์ไม่ติดจริงๆก็นะทักน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยจ้ะ นะ พิมพ์ได้เลยจ้ะแถมเลขธูปเลขสูตรงวดหน้าด้วยนะคะแต่ของเราเนี่ย จะต้องให้โอกาสหนูคำนวณสูตรก่อนนะหวยออกแล้วหนูคำนวณสูตร1คืน นะคะแล้วก็หนูจะทำพิธีจุดธูปเนี่ย หวยออกวันที่16เนี่ยหนูจะสมมุติว่าหวยออกวันที่16หนูจะทำพิธีจุดธูปวันที่17ถ้าหวยออกวันที่1หนูจะทำพิธีจุดธูปวันที่2แล้ววันที่3เนี่ยนะภายในคืนวันที่2เนี่ยจะต้องออกแบบนะคะนะเป็นรูปภาพแล้วก็คำนวณสูตรให้เสร็จ ส่งไปให้พี่ๆนะแต่ว่าจะให้น้องๆพิมพ์ก่อนก็คือวันที่3ช่วงบ่ายๆเนี่ยจะได้เริ่มทยอยแพ็คแล้วนะคะพี่จันนะคะ นะตามนี้เลยนะพี่จันนะคะ ส่วนใครที่ได้รับสินค้าแล้วนะคะหนูแนะนำนะที่เนี่ยเราเคลมทุกกรณีแต่ว่าต้องมีคลิปวิดีโอนะ ถ้าถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวเนี่ยอาจจะรอช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคลิปวิดีโอด้วยเนี่ย นะคะน้องๆจะบริการได้เร็วขึ้นเพราะว่าเขามีคลิปวิดีโอเขาจะสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะไม่ต้องรอหนูในการเคลมนะคะนะ แนะนำพี่ๆอัดคลิปวิดีโอก่อนเปิดทุกครั้งค่ะนะคะ เวลาบูชาปู่ต้องมีน้ำไหมนะคะจริงๆการ บูชานะหรือการขึ้นหิ้งถวายเนี่ยมีน้ำมีพวงมาลัยมีผลไม้ถ้าเอาครบจริงๆนะคะพี่จ๋ามีน้ำมีพวงมาลัยมีผลไม้ผลไม้จะ5อย่าง8อย่าง9อย่างก็ได้นะเอาเลขมงคลนะพี่จ๋านะคะนะแต่ว่า ถ้าบางคนบางท่านบอกอาจารย์หนูไม่สะดวกวันนี้หนูไม่ได้ไปไหนเลยขึ้นน้ำ1แก้วก็ได้พี่จ๋า นะขึ้นน้ำ1แก้วก็ได้เอาวันเวลาที่เราสะดวกเป็นที่ตั้งนะไม่ต้องกำหนดว่าทุกวันพระหรือทุกวันเกิดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรากำหนดไปเนี่ย วันว่างของเราเนี่ยมันอาจจะเอาทุกวันพระโอ๊ยบังเอิญพระนี้เราติดธุระพอดีเดี๋ยวมันจะติดใจเรา เรียกง่ายๆว่าบูชา เครื่องรางจากอาจารย์เข้ไปอาจารย์ชัดไปเนี่ยพิธีแรกเนี่ยเราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือการบวงสรวงหรือการปลุกเสกนั่นเองนะคะนะ ทันไหมจ๊ะ เลขธูปเลขสูตรอยู่หน้าจอครบเรียบร้อยเลยนะคะพี่จ๋าแคปได้เลยนะส่วนใครที่จะรออาหารการกินราคาพิเศษหรือว่าใครอยากได้รหัสอย่างรหัสของบำรุงสายตาเนี่ยนะคะหนูน่าจะปล่อยได้อีกคืนนึงแล้วก็รอตัดหลุดจองอย่างเดียวเพราะตอนนี้หนูมีมา800แล้วเมื่อคืนนี้อาจารย์ ชัดหักหลังบ้านแล้วเหลือ600แล้ว600ก็ CF ไปแล้วด้วยนะคะ
อ่ะ167สุดปังครับ
167ระวังกระดกให้หนูเลยนะคะเอาทีเดียวเลยนะคะแฟนเพจระวังกระดกเป็น197ให้หนูหน่อยค่ะแฟนเพจพิมพ์ให้หนูหน่อยจ้ะนะคะ167ระวังกระดกเป็น197ให้หนูหน่อยจ้ะที่รักจ้ะ167ระวังกระดกเป็น197ให้หนูหน่อยจ้ะ
อ่ะอาจารย์ขามารัวรัวรายการสินค้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวแฟนเพจจะได้ครบ
จ้ะ
มันมีหลายคนทวง
เก้าสหายค่ะพี่จ๋าเก้าสหายจะเป็นตัวช่วยเป็นน้ำมัน9ชนิดนะจริงๆเขาจะอยู่ในซองแบบนี้อยู่แล้วที่รักเนี่ยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่นะคะเป็นตัวช่วยในการลดภาวะการเกิดโรคหัวใจนะลดภาวะเป็นตัวช่วยในการลดภาวะในการเกิดโรคหัวใจความดันเบาหวานไขมันนะคะตัวนี้รหัสออ่างเลข1นะ1กล่อง